กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องไหมแก้วเนาะค่ะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชม เขาทั้งบนทั้งล่างผีแม่ลูกอ่อนมาหามาบอก เขาหลายงวดซ้อนแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้องไหมแก้วฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญกับแม่ ไปกราบรัชกาลที่เก้าเห็นเลขใต้ฐานพระประธานรัชกาลที่เก้าเป็นเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม แดงจึงคืงจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดครับ เอฟ ซี ล้านแตกอีกแล้วครับถูกทั้งหมู่บ้านครับน้องไม้แก้วฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวดวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมาครับถูกทั้งล่างทั้งบนครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงสิให้เบิ่งตัวเลขของน้องไม้แก้วผีแม่ลูกอ่อนครับอันนี้ผีแม่ลูกอ่อนมาหาครับมาบอกเลขเจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ก็ถูกครับคันถาดตาลินแปดห้าห้าแปดนี่ก็ถูกอยู่ในตัวเดียวกันครับอันนี้สามเก้าห้านี่เป็นหงส์สีทองครับหงส์ยักษ์มาหานี่บ่เข้าครับ เอฟ ซี เนาะมาเข้าผีแม่ลูกอ่อนครับฝันดีอีกที่บ่ครับน้องไม้แก้วฝันดีบ่ครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันว่าครอบครัวพาไปเฮ็ดบุญค่ะ
ครอบครัวพาไปเฮ็ดบุญ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันน้องไม้แก้วนี่สิไปทำบุญกับผีแม่ลูกอ่อนตอนไหนครับ
บ่รู้ค่ะ แล้วแต่แม่จะพาไปค่ะ
โอ้แล้วแต่แม่สิพาไปเนาะเอ้า
ค่ะ
คันถ้าฝันเกี่ยวแก่กับผีแม่ลูกอ่อนนี่บ่าวแอมบ่ทงสิมาติดตามไปฝากครับคันถ้าไผอยากร่วมทำบุญกับน้องไม้แก้วก็ติดต่อมาทางช่องบ่าวแอมบ่ทงหรือว่าทองมีสามดาวก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าผีแม่ลูกอ่อนนี่เพิ่นอยากได้ส่วนบุญเพิ่นอยากไปเกิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันแนวใดครับเว้าสู่ฟังในบาดนี้
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญกับครอบครัวค่ะ
ไปทำบุญกับครอบครัว
ค่ะ
อืมครับผมแนวใดอีกครับ
ไปกราบไหว้พระค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเฮ็ดบุญให้พระนำค่ะ
ไปทำบุญใส่บาตร
ค่ะ ทำบุญใส่บาตร
ครับผม
แล้วก็ทีนี้หนูก็ไปไหว้รัชกาลที่เก้าค่ะ
เอาไปไหว้อยู่ไสล่ะครับนี่
ไปไหว้อยู่วัดค่ะ
อยู่วัด
ค่ะ ไหว้รูปปั้นเพิ่นค่ะ
โอ้รูปปั้นรูปปั้นครับผม
ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็แนมไปเห็นเลขค่ะ
แนมเห็นเลข
ค่ะ
เห็นเลขอยู่ไสครับนี่
เห็นเลขอยู่ทางฐานเพิ่นค่ะ
ฐานรัชกาลที่เก้าบ่ครับ
ค่ะ
อื ม
เพิ่นเป็นตัวสีแดงเลยค่ะ
ครับผม
เลขก็สองเก้าห้าค่ะ
สองเก้าห้า
ค่ะ
ครับผมโอ้มีไผมาบอกบ่นี่หรือบ่มี
บ่มีค่ะ
อืมครับสองเก้าห้า
เห็นอยู่ใต้ฐานเลยค่ะ
ใต้ฐานรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ครับอืมครับผมครับผมอยู่ในวัดมีรูปปั้นอันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบ่ครับ
ค่ะ
ครับอืมเอาลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่จังไดก็ต้องรอผีแม่ลูกอ่อนล่ะครับ
ค่ะ
ม่วนฝันบ่ครับต้องมีน้องไม้แก้วม่วนฝันบ่ครับ
บ่ บ่ทันฝันค่ะ
อืมครับ
เข้ามาแล้วหลายงวดเนาะค่ะเนาะ
เข้ามาหลายงวดครับ เอฟซีเนาะ
ค่ะผีแม่ลูกอ่อน
เอาเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่ก็สิร่วมทำบุญนำครับเพราะว่าถูกทั้งล่างทั้งบนครับเฮกันเบิดทั้งหมู่บ้านว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะเป็นเด็กที่มีเส้นครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะมีอีหยังอีกครับน้องไม้แก้ว
ก็บ่มีแล้วค่ะ
มีซ้ำนี่
ค่ะ
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานพระประธานรัชกาลที่เก้า สองเก้าห้า สองเก้าห้า ตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนยังบ่ทันมาเข้าฝันน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชม ผีแม่ลูกอ่อนจะแม่นบอกเขามาแล้วหลายงวดซ้อน งวดก่อนก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม ถ้าผีแม่ลูกอ่อนมาหาน้องไหมแก้ว เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิติดตามมาให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไหมเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะไก่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมลอทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ